สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง ป๊อกกี้1980 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ สินเชื่อบุญเติมนะครับ หรือว่าสินเชื่อตู้บุญเติม นะครับ ให้วงเงิน กู้สูงสุดถึง 20,000 บาทนะครับ รายละเอียดจะเป็นยังไง เรามารับชมกันเลยนะครับ ก่อนที่จะมารับชมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ได้ทำคลิปต่อๆไปเลยนะครับ สินเชื่อตู้บุญเติมนี้ท่านผู้ชมต้องติดตั้งก่อนนะครับ ต้องมีตู้บุญเติมที่หน้าบ้านหน้าร้านของท่านก่อนนะครับ ถึงจะสามารถกู้ได้ นะครับ เอกสารมีอะไรมั่งเรามาดูกันเลย นะครับ เอกสารประกอบการพิจารณา ใบสมัครนะครับ ต้องมีใบสมัคร 2 สำเนาบัตรประชาชนนะครับ 3 สำเนาทะเบียนบ้านนะครับ 4 สำเนาหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามี รูปถ่ายจุดติดตั้งตู้บุญเติมนะครับ รูปถ่ายที่เราติดตั้งหน้าร้านหน้าบ้านของเรานะครับ ทะเบียนบ้าน จุดติดตั้งตู้อื่นๆแล้วแต่กรณีนะครับ ต่อมาเรามาดูหลักเกณฑ์นะครับ ต้องเป็นเจ้าของพื้นที่สูงสุดถึง36งวดนะครับ ติดตั้งมา36งวดนะครับ เป็นเจ้าของตู้สูงสุดถึง48งวดนะครับ วงเงินมากกว่า20เท่าหรือไม่เกิน30เท่า ของค่าเช่าที่หรือ รายได้ที่ได้รับนะครับ จากตู้ ไม่จำกัดวงเงินสูงสุดนะครับ ดอกเบี้ย 25% ต่อปีหรือ 2.08% ต่อเดือนนะครับ อายุ 20 ถึง 70 ปีนะครับ ผ่อน 12 ถึง 48 งวดนะครับ เรามาดูตารางคำนวณ การผ่อนชำระต่อเดือนนะครับนี่ครับตัวอย่างเงินกู้ 5,000 ถึง 20,000 บาท นะครับวงเงินกู้นะครับ แต่ 5,000 ก็ 12 เดือนนะครับ จ่ายเดือนละ 476 บาทนะครับ ถ้า 24 เดือนก็จ่าย 267 บาทนะครับ 36 เดือน 199 บาท 48 เดือน 166 บาทประมาณนี้นะครับ จะมีเงินถึงวงเงินถึง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ 5,000 6,000 7,000 8,000 จนถึง 20,000 นะครับ เนี่ยจนถึง 20,000 บาทเลยนะครับ เงื่อนไขขึ้นอยู่กับบริษัทจะพิจารณารายได้ของตู้เป็นเกณฑ์นะครับ คำนวณวงเงินกู้สูงสุด เงื่อนไขอื่นๆตามที่บริษัทกำหนด ถ้าสนใจสมัครก็สมัครในลิงก์นี้ได้เลยนะครับ หรือว่า ติดต่อไปทางบริษัท For Smart Capital จำกัดนะครับ 256 ถนนพหลโยธิน แขวงสามเสนใน เขตพญาไทกรุงเทพ 10400 นะครับ เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับ 020290099 นะครับ ในเวลาทำการ ถ้าท่านผู้ชมสนใจก็ลองติดต่อไปเบอร์นี้เลยได้เลยนะครับ นี่ เวลาประมาณ 8 ถึง 18 นาฬิกา เฉพาะวันจันทร์ ถึงวันศุกร์เท่านั้นนะครับนี่ลองติดต่อสอบถามไปเลยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจจะกู้เงินจากตู้บุญเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม